ผู้ชายที่มีรักมั่นคงจะทำสิ่งนี้ ข้อหนึ่ง ผู้ชายที่มีรักมั่นคงจะมีผู้หญิงแค่คนเดียวเท่านั้น เพราะว่าผู้ชายที่มีรักมั่นคงนะคะ ถ้าเขาได้ คอมมิตเมนต์ ตกลงเป็นแฟนกับผู้หญิงคนไหนแล้ว เขาจะรักแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาอยากใช้เวลาที่มีค่า เวลาที่มีความสุขเนี่ยร่วมกับผู้หญิงที่เขารักนะคะ และสามารถพูดคุยได้ทุกๆเรื่องดังนั้นแล้ว ผู้ชายที่เขามีรักมั่นคงมากๆเนี่ย เขาจึงไม่ได้แบบว่าแอบซ่อนผู้หญิงหลายๆคนไว้ในเวลาเดียวกัน เขาตัดสินใจรักใครก็คือคนนั้นเลยนะคะ ข้อสอง ผู้ชายที่มีรักมั่นคงจะบอกผู้หญิงอื่นว่ามีแฟนแล้ว ผู้ชายที่มีรักมั่นคงนะคะ เวลาที่อาจจะออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ อาจจะไปประชุมหรือว่างานอะไรก็ตามมีผู้หญิงมาสนใจเขา มาพูดคุยกับเขาหรือว่าทำท่าทางเนี่ยแบบชอบเขา เขาจะบอกผู้หญิงไปเลยนะคะว่าเอ้ย ฉันมีแฟนแล้วนะ เราเป็นเพื่อนกันนะ ผู้ชายที่มีรักมั่นคงเนี่ยจะเป็นผู้ชายที่กล้าหาญมากๆ เป็นสุภาพบุรุษมากๆนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแฟนแล้วเนี่ยไปเจอผู้หญิงคนอื่นที่สวยกว่าเก่งกว่า หรือว่าหน้าที่การงานดีกว่า ก็ทำเป็นแซ่ว่าไม่มีแฟนโสดแบบนี้เป็นผู้ชายที่แบบว่าไม่ใช่ผู้ชายที่แท้จริงนั่นเองนะคะ รักไม่มั่นคงดังนั้นแล้ว ผู้ชายที่มีรักมั่นคงเนี่ยจะซื่อสัตย์กับแฟนมากๆเลยนะคะ ข้อสาม ผู้ชายที่มีรักมั่นคงจะไม่เชื่อคนอื่น พูดในสิ่งที่ไม่ดีให้กับผู้หญิงของเขา ผู้ชายที่รักแฟนนะคะ เขาจะไม่ฟังคนอื่นเลย สมมุติว่าอาจจะฟังญาติพี่น้องใช่ไหมคะ พูดในทางที่ไม่ดีให้กับแฟนเขาว่าเอ้ย แฟนแกเนี่ยนิสัยไม่ดีนะ อย่างนั้นอย่างนี้ ฉันไม่ชอบเลย ไม่ชอบนิสัยเลย หรือแม้กระทั่งอาจจะฟังเพื่อนสนิทพูดมาว่า เอ้ย ฉันเนี่ยไม่ชอบแฟนของแกเลย แฟนของแกเป็นคนแบบดูเหมือนหยิ่งอะไรแบบนี้ เขาจะไม่เชื่อ เขาจะไม่ฟังคนอื่น พูดสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าใส่ร้ายป้ายสีแฟนของตัวเองหรือว่าผู้หญิงของตัวเอง เพราะเขารู้ดีแล้วว่าแฟนของเขาเนี่ยเป็นคนยังไง ถ้าเกิดว่าแฟนทำผิดจริงนะคะ เขาจะถามแฟนก่อน เขาจะเชื่อแฟนเป็นอันดับแรกนั่นเอง ดังนั้นแล้วผู้ชายที่มีรักมั่นคงจะไม่หูเบาฟังคนอื่นนั่นเองค่ะ ข้อสี่ ผู้ชายที่มีรักมั่นคงจะไม่มีเวลามองหาผู้หญิงอื่น ผู้ชายที่มีรักมั่นคงนะคะ เขาจะยุ่งมากๆ ยุ่งอะไรรู้ไหมคะ ยุ่งแบบว่าคิดหาสิ่งใหม่ๆ ทำกับแฟนของเขา ทำกับคนรักของเขา เอ้ย อาทิตย์ต่อไปเนี่ยจะไปเที่ยวแคมปิ้งที่ไหนดีนะ อาทิตย์นู้น อาทิตย์หน้า เดือนหน้า จะไปที่ไหนดีนะ เขาจะไม่มีเวลามองหาผู้หญิงคนอื่น หรือว่าไปเหล่ผู้หญิงคนอื่น เพราะเขาโฟกัสแค่ผู้หญิงของเขาเท่านั้น เขาโฟกัสแค่คนตรงหน้าของเขาเท่านั้นนะคะ ดังนั้นผู้ชายแบบนี้ดีมากๆเลย สาวๆคนไหน ได้เป็นแฟนได้ครอบครองคุณโชคดีมากๆเลยนะคะ ข้อ ห้า ผู้ชายที่มีรักมั่นคงจะไม่ทำอะไรเล่นๆ ผู้ชายที่รักมั่นคงนะคะ จะเป็นคนที่พูดจริงทำจริงสัญญาอะไรแล้วเนี่ยเขาจะทำตามสัญญานะคะ เพราะเขารู้ดีแล้วแหละว่าเขาเนี่ยมั่นใจในผู้หญิงของเขา เขารู้แล้วว่าอนาคตข้างหน้าของเขาเนี่ยเขาวางแผนมีเป้าหมายที่จะทำอะไร ดังนั้นแล้วเมื่อคนแบบนี้ผู้ชายแบบนี้พูดอะไรออกไปนะคะ เขาจะทำในสิ่งที่เขาพูด อย่างเช่นเขาสัญญาว่าเขาจะพาคุณไปเที่ยว เขาก็พาไป เขาสัญญาว่าจะพาคุณไปเจอพ่อแม่เขา เขาก็พาไป เขาสัญญาว่าเขาเนี่ยจะรักคุณคนเดียว เขาก็รักคุณคนเดียว ดังนั้นแล้วผู้ชายที่มีรักมั่นคงเนี่ยจะเป็นลูกผู้ชายตัวจริงที่พูดคำไหนคำนั้นพูดแล้วทำนั่นเองนะคะ แล้วนี่ก็คือนะคะ ห้า สิ่งที่คนที่รักมั่นคง ผู้ชายที่รักมั่นคงจะทำ สาวๆลอง checklist ดูนะคะว่าแฟนของคุณมีกี่ข้อบ้างนะคะ คอมเมนต์มาเล่าให้คุณนุชฟังบ้างนะคะ ด้วยรักจากคุณนุชค่ะ